ครับ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้กลับมาถึงกรุงเทพแล้วครับ อยู่ที่สมาคมชาวปากใต้ ซึ่งฝั่งตรงข้าม จะเป็นเนติบัณฑิตยสภานะครับ เมื่อเช้าจริงๆแล้วผมเริ่มต้นทริปเนี่ยจับระยะทางที่สายใต้ใหม่นะครับ แต่ว่าพอดีมีปัญหาเรื่องการโพสต์ status นิดนึง ก็เลยมาโพสต์ตอนที่อยู่ที่หน้าเนติบัณฑิตนะครับ เพราะฉะนั้นทริปนี้ก็ถือว่า กลับมา ถึงจุดเริ่มต้น ที่เริ่มเมื่อเช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:15 น.นะครับ เมื่อเช้านี้รู้สึกถ้าจำไม่ผิด ตอนอยู่ตรงเนติบัณฑิตนี่น่าจะประมาณ 9 โมงนิดๆนะครับ ก็ จบทริปลงด้วยดีครับ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปประมวลภาพ ที่ถ่ายจากกล้องแต่ละตัว รวบรวม ให้ดูกันว่าแวะไปที่ไหนบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับผม ขอบคุณครับ